สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะคะหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ
17 กันยายนจนถึง 16 ตุลาคมค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำมากๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้ไฟจราจร <laughs> เขียวเหลืองแดง
<laughs> ค่ะ
นะคะ วันนี้จะมาบอกสัญญาณอะไรคุณบ้าง อันไหนควรหยุด
อ่า
อันไหนควรไป อันไหนวิ่งฉิวได้ เดี๋ยวเราจะมาบอก
ใช่
นะคะ
ก่อนอื่นคุณอ้อย คุณต้อง
อ๋อต้องอวยพร
ลืมหรือเปล่าอืม
วันเกิดให้คนที่เกิดในลัคนาราศีกันด้วยนะคะ ว่านับแต่นี้ไปขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ เหตุการณ์ดีๆ คนดีๆ เรื่องราวดีๆ นับแต่นี้และตลอดไปนะคะ
ค่ะ เห็นไหมพิมพ์เอาใจเขาเป็นพิเศษคุณอ้อย
เขาดวงดีละสิ
อ่ะฮะ <laughs> อย่างที่พิมพ์เคยบอกคุณอ้อยไว้ไง
<laughs> ค่ะ
กันยายนเนี่ยนะเป็นเดือนที่อะไร ลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นเดือนที่คนดวงดีในเรื่องการงานขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง
โอ้โอ
เพราะอะไร
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มาเลยกันยายนเปิดมาวันที่1กันยายนเนี่ยดาวประจำตัวเขาก็คือดาวพุธมาเป็นเกษตรอยู่ทับตัว ทำให้ตัวเขารู้สึกถึงอะไรความบริบูรณ์ในตัวเอง คืออยากจะทำอะไร อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะทำอะไรมีกำลังขึ้นมาแล้วนี่ ดาวพุธมาทับมาอยู่บ้านเลย
อืม ค่ะ
อยากจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนรู้สึกมีพลังในชีวิตขึ้นมาว่าเฮ้ยฮึกเหิม ฉันจะเปลี่ยน ฉันจะสู้ ฉันจะทำงาน ฉันจะหางาน ฉันจะต่อยอด ฉันจะทำอะไรก็ได้
อืม
คือตอนนี้รู้สึกเหมือนตัวเองแบบเริ่มรู้สึกมีจุดมุ่งหมายในชีวิตแล้ว จากเมื่อก่อนคือห่อเหี่ยวมานาน
ไม่ค่อยมีพลัง
รู้สึกตอนนี้เหมือนโดนดันออกมา
เป็นเกษตรก็คือว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณ
ใช
ตอนนี้เขากลับมาอยู่บ้านตัวเอง
่ ใช่ เป็นเกษตร เป็นเกษตรอาจารย์จะให้หนูไปทำนาเหรอคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ความหมายคือแบบนี้ค่ะ
นะ นะคะ แล้วจะบอกว่าอีกดวงหนึ่งนะที่กำลังทำให้ตัวเขาเองมีการเปลี่ยนแปลงดวงไหน
ค่ะ
ดาวอังคารคุณอ้อยดาวอังคารเนี่ยนะสัมพันธ์เรือนสหัชชะมาอยู่ในมรณะทำให้ตัวเขาวุ่นวายตั้งแต่ต้นเดือนเลย
ค่ะ อืม
คือเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในการติดต่อ
ค่ะ
มีการติดต่อเข้ามาวุ่นวายมากเลยทำให้ตัวเองอยากจะสวย อยากจะดูดี
อืม
อยากจะแต่งตัวคุณทำเลย เพราะตอนนี้คือถึงเวลาที่คุณน่ะต้องเปลี่ยนแล้วดูดี
อืม ค่ะ
แล้วก็ออกไปเจอผู้คนทำให้ตัวคุณน่ะมีเสน่ห์มากขึ้น
ได้เจอคนเยอะขึ้น
ใช่ อันนี้เป็น guideline ต้นเดือนเลยนะ คือเปิดมาปุ๊บ
อืม
คนที่ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ได้มีอะไรในชีวิตขึ้นมาตอนนี้ไม่เป็นไรตอนที่ดูเราอยู่แต่วันที่1กันยาคุณรู้สึกว่าอยากจะฉายไบรท์
อืม
อยาก
สังเกตได้เลยโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยว่าง
ใช่อยากจะแต่งตัวสวยและฉันมีคนโน้นคนนี้หรือติดต่ออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอยากจะมีออร่า
อืม
ทำเลยค่ะไม่ต้องช้านะ
อืมค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยในวันที่2กันยา
ค่ะ
ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะเป็นราชาโชคคุณอ้อย
อืมอืม
การเงินเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะ
Twin action
ฉะนั้น2กันยา
ค่ะ
เป็นต้นมาการเงินคุณดีมาก และอย่างเงี้ยจะไม่คบพิมพ์ได้ไงอ่ะไม่ยอมนะต้องมาคบกันก่อนเลยเพราะจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเวลาดีเนี่ยมันดีพร้อมกัน
ค่ะ
มันจะมีช่วงจังหวะดีจังหวะเนี่ยก็คือจังหวะบางจังหวะเขียว
อืม
เนี่ยเขียว
อืม อ่า
มาแล้ว
ค่ะ
มาแล้วนี่
<laughs> มาแล้วค่ะวิ่งฉลุยได้เลยค่ะ
<laughs> เขียวเริ่มมาแล้วก็คือจังหวะการเงินเขียวแล้วไฟเขียวในเรื่องการเงิน2กันยาเป็นต้นมาอยากทำอะไรทำในเรื่องการเงินอยากจะลงทุน
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากจะทำธุรกิจใหม่อยากจะกู้หรืออยากจะทำอะไรทำเลยนะ
มันจะง่ายขึ้น
ใช่แล้วไม่ต้องรออย่าช้า
ค่ะ คุยกับใครก็ง่าย
ใช่
อือฮึ
แล้วพอมาวันที่10กันยา
ค่ะ
วันนี้แหละเป็นวันที่รอมานานเกือบ2ปี
ค่ะ
ดาวอริย้ายออกจากการงานเข้ามาอยู่สุภะคุณอ้อย10กันยาทำให้การงานเขาไม่อริแล้วไม่มีอุปสรรคในเรื่องการงานแล้วอริมาอยู่สุภะแล้วการงานเนี่ยมาทับตัวด้วย
ค่ะ อืม อืม
ส่งผลให้ตัวเขาเองยังไงการงานคือ มีงานเข้ามาเรื่อยๆคนที่คิดว่างานทำไมเงียบจังหลัง10กันยา
อืม เดี๋ยวเรามาดูช่วงนี้แล้วกันอืม
งานเข้ามาเรื่อยๆคนที่ขายของอยู่ขายไม่ดีเลย
อืม
หลัง10กันยาขายดีมาก
กระเตื้องขึ้น
คนที่ลูกค้าเงียบหายไปไหนหมดไม่รู้หลัง10กันยามาจากไหนไม่รู้
สุภาพแปลว่าอะไรสำเร็จสมหวัง
ใช่แล้วเนี่ยจะบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะ
อ่า ค่ะ
การงานเริ่มดีขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
การเงินก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วฉะนั้นจงให้เวลาไปกับงานและเงินมากๆในช่วงเวลานี้นะ
อือฮึ ค่ะ ให้เวลาไปกับเงินนี่คือหมายความว่าใช้เงินเยอะๆเหรอ
ใช้เงินด้วยแล้วก็บริหารเงินด้วยคุณอ้อยเพราะตอนนี้การเงินเขาเป็นราชาโชคอยู่
อืม คือตอนนี้คืออยากจะได้อะไรก็มีกำลังพอที่จะจับจ่ายใช้สอยได้
ใช่นะคะ
ค่ะอือฮึ
แล้วพอมาวันที่17กันยานะคะ
ค่ะ
ตอกย้ำความวุ่นวายสะช้าต้นเดือนยังไม่พอนะตอกย้ำไปที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาทับตัวอีกดวงหนึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ
ค่ะ
เจ้าเรือนวินาศเข้ามาอยู่กับตัวตัวเองวุ่นวาย
อือฮึ
วุ่นวายไปในเรื่องไหนมาดูในตัวก็มีดาวพุธไปสัมพันธ์การงานวุ่นวายไปในเรื่องการงานแล้วตอนนี้ดาวการติดต่อก็ไปอยู่มรณะคือรอบตัวรอบด้านรู้สึกแบบเขาเรียกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาจนไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วคุณน้อย
ช่วงนี้เอ้ยจะบอกว่าเป็นช่วงที่ว่าเน้นติดต่อสื่อสารกันละกันเป็นช่วงที่ plan คุยเรื่องงานอะไรอย่างนั้นไป
แต่พิมพ์กลัวอย่างหนึ่งนะพอดาววินาศเข้ามาเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนจิตตกง่าย
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะต้องมีออร่าแล้วต้องมีพลังในชีวิตให้มากๆอย่าพยายามคิดลบ อันนี้บอกเลยเพราะดวงดาวช่วยอย่างเงี้ยคุณต้องคิดบวกเพราะว่าเวลาดวงดาวมาช่วยแล้วเราคิดบวกเราทำตัวสดใสทำตัวสวยทำตัวเด่นทำตัวอะไรดวงดาวช่วยบวกด้วยทุกอย่างบวกหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อไรที่คุณคิดลบดวงดาวมาช่วยไม่ได้ส่งผลใช
ช่วยไม่ไหวช่วยไม่ไห่ว
ไม่ได้ส่งผลทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอันนี้ต้องบอกเป็นเทคนิคนะต้องบอกเป็นเทคนิคของดวงดาวเลยนะคะ
คบกันคนละครึ่งทาง <laughs> ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วพอมาวันที่19กันยาค่ะคุณขาดาวพุธดาวประจำตัวย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วการเงินกับการงานก็สัมพันธ์กันแบบนี้ ถึงบอกว่าช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่คุณอาจจะมีการลงทุนมากหน่อยสำหรับเจ้าของกิจการคุณอาจจะต้องเหมือนกับว่ามีการลงทุนเพื่อบูรณะบางสิ่งบางอย่างถึงธุรกิจที่เก่าๆอาจจะต้องดึงกลับมาทำหรือธุรกิจใหม่ๆที่เข้ามาก็ต้องทำการลงทุนอะไรก็ต้องทำหรือแม้กระทั่งงานประจำคุณอาจก็จะต้องทำคือมันทุกอย่างมันรอบไปหมดอะแล้วเหมือนกับไองานใหม่ๆที่เข้ามาคุณก็ต้องไปศึกษาเพิ่มก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มก็ต้องไปต่อยอดเพิ่มรู้สึกชีวิตคุณอะมันเป็นวงกลมมันวุ่นวายไปหมด
ค่ะ เขาก็เลยทำบางครั้งทำให้เขาจิตตกไงก็คือมันก็แค่แบบโอ๊ยเหนื่อยอะไรแบบนี้แต่ว่าเอ้ยจะบอกว่าก็คือณช่วงเวลาแบบนี้มันไม่ได้มาบ่อยๆอะค่ะถ้าโอกาสดีๆมาเราก็คว้าไว้ก่อน
ใช่ถึงบอกว่าตอนนี้นะแล้วดาววินาศทับตัววินาศทับตัวไม่ได้แปลว่าไม่ดีแต่แปลว่าตัวคุณเองต้องวุ่นวายเข้าไว้ถ้าคุณไม่วุ่นวายกับตัวเองจำไว้เลยนะถ้าไม่วุ่นวายกับตัวเอง
นะคะ อือฮึ
คุณจะวุ่นวายกับคนรอบข้างคุณจะมีผลเสียเกิดขึ้นก็คือว่าตัวเองไม่วุ่นวายตัวเองอยากอยู่เฉยอยากอยู่เงียบไม่ได้ค่ะคุณขา
คนอื่นจะมาวุ่นวายแทน
ใช่เพราะว่าวินาศทับตัวเนี่ยหมายถึงว่าคนอื่นจะสร้างความวุ่นวายให้ตัวคุณ
อืม
อันนี้ต้องแปลให้ถูกนะเราทำให้ถูกด้วยแล้วจะได้ไม่มีปัญหาในชีวิต
ค่ะ จะได้ไปถูกทาง
ใช่นะคะแล้วพอมาวันที่29กันยาค่ะ
ค่ะ
ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศ ดาวศุกร์เนี่ยนะเป็นดาวการเงินย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศถึงบอกว่าเมื่อกี้เราบอกว่าดาวศุกร์ย้ายเมื่อวันที่2กันยา
ค่ะ
2กันยาจนถึง
29
29กันยาส่งผลให้ตัวคุณมีโชคลาภตั้งแต่2กันยาจนถึง29กันยา
ค่ะ
แล้วพอหลัง29กันยาถ้า เป็นไปได้ให้ชะลอ
อืม
บางสิ่งบางอย่างต้องหยุดชะลอเพื่อรอโอกาส
ค่ะ
ถึงบอกว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างอ่ะเมื่อดาวย้ายเข้าเรือนไหนเนี่ยคุณก็ต้องทำตามเรือนนั้นเพราะไม่อย่างนั้นมันจะส่งผลให้ตัวคุณอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัวหรืออาจจะลงทุนไปแล้วทำไมช่วงนี้ได้เงินคืนมาช้าจังหรืออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาการเรียนรู้ดวงดาวเนี่ยสามารถที่จะบอกช่วงเวลาให้คุณได้นะคะ
อืม เป็นแนวทาง
ใช่แล้วในวันเดียวกันเลยค่ะคุณขาดาวเกตย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งผลให้ตัวคุณน่ะเกตเข้าปุตตะสภาวะจิตใจเริ่มและเริ่มใจเต้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆบางคนอะ มุ่งเน้นไปในเรื่องการงานอยากจะทำอะไรใหม่ๆแต่ใจยังไม่กล้าเพราะวินาศทับอยู่ก็ศึกษาไปก่อนช่วงนี้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ศึกษาไปก่อนหรืออะไรไปก่อนหลังวันที่
ค่ะ วางแผนก่อนก็ได้
ใช่อะไรแบบนี้
คิดทบทวนว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงต่อแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พอเกตเข้ามาปุ๊บรู้สึกกระตุ้นแล้วแต่คุณไม่ต้องห่วงหรอกเพราะโปรโมชั่นนี้เกตเข้ามายังอยู่กับคุณได้เกือบ60วัน
อืม
ถ้ามองไปในเรื่องการเงินเกตเข้ามาปุ๊บจิตใจเริ่มเต้นและเริ่มอยากที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆศึกษาให้ดีไปก่อนค่ะเพราะตอนนี้ดาวการเงินยังมาอยู่ในเรือนวินาศรออีกนิดเดียวไม่เกิน20วันค่อยลงทุนใหม่
ค่ะ อืมคือเท่ากับว่าช่วงแต่วันที่2ถึง29เนี่ยโอเคก็คือสะพัดหน่อยอะไรหน่อยลงทุน่อะไรได้แต่พอหลังจากวันที่29แล้วชะลอนิดนึง
ใช ชะลอนิดนึงเดี๋ยวรอเดือนหน้า
อือฮึ
แล้วในเรื่องความรัก
ค่ะ
มาถึงจุดไคลแม็กซ์ <laughs> จะบอกว่าในเรื่องความรักเขามั่นคงมาแล้วคุณอ้อยเขามีความนิ่งมาเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยมาอยู่ในเรือนพันธุ
แหม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเขามีความมั่นคงมีความนิ่งมาตั้งแต่รู้สึกว่าจะ2 เดือนแล้ว
เริ่มเสถียรเริ่มเสถียรแล้วนะอืม
เลือกแล้ว ใช่เลือกแล้วอะไรแล้วหยุดนิ่งแล้วแล้วก็ตัดสินใจแล้วแล้วก็อยู่กับตัวเองแล้วรู้สึกว่าถูกแล้วแล้วก็มั่นคงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็คือไม่ได้ไปกังวลในเรื่องนั้น
ความรักไม่ได้มากวนใจแล้วนะ
ไม่ได้กวนใจแต่พอดาวเกตเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะสภาวะจิตใจแล้วปุตะเป็นน้องปัตตนิทำให้บางคนรู้สึกแบบมีคนเข้ามาติดต่อเยอะๆอย่าชนะ
อืม
อย่าริอาจคบซ้อน ต้องบอกแบบนี้เลยเพราะว่า
อย่าเผลอไผลนะ
ใช่ไม่งั้นนะ
อย่าใจอ่อน
เพราะอะไรเพราะว่าสหัสช้าคุณตอนนี้เข้ามาเยอะมาก
อืม
ตัวคุณก็อยากจะสวยอยากจะมีเสน่ห์อยากจะมีออร่าด้วยแล้วพอจังหวะนี้เองอาจจะมีคนมาชอบพอหรืออาจจะเจอคนมากหน้าหลายตาพอดาวเกตเข้ามาปุตะปุ๊บ เริ่มมีคนมาสนใจแต่เรามีคู่อยู่แล้วก็ขอให้รักษาคู่ที่มั่นคงนั้นไว้เพราะคู่ที่มั่นคงส่งผลในเรื่องอะไรคู่ที่มั่นคงส่งผลในเรื่องทรัพย์สินแล้วเงินทอง
อืม อืมแต่ถ้าคนที่ยังไม่มีคู่ล่ะก็จะมีมาให้เลือกช่วงนี้แหละ
ก็จะมีมาให้ใช่เพราะว่าเกตเข้าปุตะคือจะได้พบเจอคนใหม่ๆนะคะ
อืม ค่ะ โอเคก็เป็นแนวทางของเดือนกันยาย
กันยาย
นของคนลัคนาราศีกันย์
นใช่ ซึ่งตรงกับไพ่ยิปซีเลยนะคะเจ้าชะตาเนี่ยเขาเปิดมาเป็น
ค่ะ
Wheel of Fortune ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยแล้วก็อัศวินดาบนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนการงานคือถึงบอกว่าต้องสู้และฝ่าฟันมากๆเลยก็คือราชินีดาบแล้วก็เจอกับ8เหรียญนะคะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องทำหยุดนิ่งไม่ได้เลยนะคะแล้วก็การเงินคือ
อือฮึ
The Hermit นะคะมีโชคมีโชคมีลาภมีอะไรก็แล้วแต่แต่2ถึง29เท่านั้นนะแล้วก็เนี่ย9ดาบออกมาเลยก็คือคุณเองเนี่ยมีรายจ่ายเยอะเหมือนกันในเดือนนี้เนาะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ความรักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วนะอัศวินไม้เท้ามาพร้อมกับราชินีเหรียญเลยมั่นคงแล้วอย่าริอาจคบซ้อนนะคะ
ค่ะ
บทสรุปก็คือ2ไม้เท้าค่ะการงานของคุณยังดีอย่างต่อเนื่องเลยนะแล้วก็8ดาบคือเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอึดอัดเพราะมีความวุ่นวายเข้ามารอบตัว
อืม
นะคะ
มีคือเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะติดต่อสื่อสารคุยคนโน้นคนนี้คนนั้นเยอะไปหมดมีโอ่กาสใหม่ๆมีคนให่ม่ๆเข้ามาในชีวิตเยอะ
ใช ใช ใช่แล้วค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ถ้ามีโอกาสใหม่ๆดีๆก็คว้าเอาไว้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แนวทางดีๆแบบนี้เราสองคนก็มีให้คุณเป็นประจำทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
ใครยังไม่ได้กดกระดิ่งยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอ้อยแป๊บแป๊บนี่จะหมดปีแล้วนะ
ค่ะ เร็วมาก
อือฮึ
นี่ก็จะเข้าช่วงไตรมาสสุดท้ายที่จะเริ่มปีใหม่อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้อ้อยนึกถึงปีที่แล้วที่เราทำกล่องดวงที่ว่าเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของปีนี้ปี 2563 ที่ผ่านมา
ใช่ ค่ะ
ได้รับผลตอบรับดีมาก
ใช่แล้วอืม
ใช่ไหมคะก็เลยต้องมีการทำต่อไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีสิ่งที่ดีกว่านั้นเกิดขึ้นคือมันถูกลง
อ่าฮะ ใช่
เพราะว่าเป็นโบนัสพิเศษให้กับคนดูคือคุณให้การตอบรับดีมากแล้วมันก็เป็นผลที่ดีมากที่เกิดขึ้นกับการดำเนินชีวิตของคุณก็เลยปรึกษากับอาจารย์พิมพ์ว่าเฮ้ยถ้างั้นเราทำเป็นเข็มทิศดวงชะตาของปี
ใช่ อืม
2564 ขึ้นมาอีกดีไหมแต่ว่าราคาก็ปรับลงให้คุณจับต้องได้ง่ายขึ้น
ใช
ใช่ไหมก็คือว่าจะเป็นดวงของแต่ละคนในแบบตัวคุณเลยคุณเกิดลัคนาอะไรราศีอะไรเวลาอะไรแล้วแต่ละคนก็จะมีดวงดาวที่แตกต่างกันดาวจันทร์ของคุณอยู่ในลัคนาอะไรดาวอังคารดาวศุกร์จะมีบอกหมดเลยตัวตนของคุณเป็นแบบไหนลักษณะนิสัยของคุณเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีรายละเอียดของแต่ละเดือนว่าจะมีดาวอะไรเคลื่อนย้ายโคจรแบบไหนบ้างแล้วทำให้ส่งผ่ลอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณในแต่ละเดือนบ้างอย่างละเอียดแบบของคุณโดยตรงถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านเดียวกันจะเอามาดูด้วยกันนี้ได้ไหมไม่ได้
่ ค่ะ ใช ใช่ ไม่ได้อืม
เพราะอันนี้จะเป็นแบบของใครของมัน
ใช่ค่ะ
นะคะราคาที่เราคุยกันว่าให้คนจับต้องได้ง่ายขึ้นดีไหม
อ่าฮะ
เหมือนมีอาจารย์พิมพ์ไปนั่งดูดวงให้ที่บ้านนะคะดูดวงให้เป็นในแบบของคุณเลยเนี่ยราคาเท่าไหร่เฉลี่ยออกมาแล้วเหลือเดือนละประมาณ82บาท
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
82บาทต่อเดือนเท่ากับว่าวันหนึ่งไม่ถึง3บาทเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ
คือเราพยายามจะลดต้นทุนเพื่อให้เหมาะกับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยเนาะ
อ่าฮะ ใช
เพ่ราะว่าปีที่แล้วเราทำ 1,890 บาท รู้สึกว่ามันแพงไปหน่อย เราอยากให้แฟนสถานีโหราศาสตร์เนี่ยได้มีการวางแผนชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาด
ใช่
ช่วงเวลาไหนควรลุกควรนั่งควรวิ่งควรนิ่งควรอะไรก็แล้วแต่
ควรวิ่งควรหยุดควรชะลอหรือว่าจะควรอะไรก็แล้วแต่
ใช
จะเป็น่แนวทางการดำเนินชีวิตให้คุณได้ไปต่อได้ง่ายๆไม่ต้อ่งต้านกระแสลมเราไปตามกระแส
ใช ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็เลยจัดทำเป็นเล่มหนังสือแบบไม่มีกล่องดวงคุณอ้อย
นะคะ ค่ะ
เป็นแค่เล่มหนังสือขึ้นมานะคะแต่ในนี้จะมีบอกทุกเดือนเลยตั้งแต่มกราถึงธันวา
ค่ะ ค่ะ ของปี
อืม ใช่แล้วค่ะ
2564 ค่ะ
นะ
ว่าแต่ละเดือนควรจะต้องทำอะไรบ้าง
ใช่แล้วคุณรู้ไหมอันนี้บอกเลยนะว่าเดือนมกราคมเนี่ยดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์
ค่ะ ค่ะ
ยกเข้ามาอยู่ในลัคนามังกร
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
แค่เดือนหนึ่ง ตัวคุณจะเป็นอย่างไรคนลัคนาธนูดาวไปรุมกันอยู่ในเดือนการเงินนะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
คนลัคนาพฤศจิ ดาวไปรุมกันอยู่ในเรือนศาสตร์ชะ คนลัคนาตุลดาวไปรุมกันอยู่ในเดือนพันธุแค่3ลัคนานี้ คุณจะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนหนึ่งของปี 2564
คือมันมีการเดินทางของดวงดาวมันหลายอย่างมากแล้วก็มีการมารุมอยู่ในเนี้ยในดวงเดียวกันเนี้ยแล้วมันทำให้เกิดส่งผลกระทบกับชีวิตคุณค่อนข้างมากขึ้น
ใช่แล้ว ใช่
นะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างตัวนี้จะบอกคุณเลยในแบบของคุณ
พิมพ์ ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์ถึงได้บอกว่าถ้าคุณมีการวางแผนถ้าคุณรู้ว่ามกราคุณจะเป็นแบบนี้รีไว้กลับไปคุณมีการวางแผนตั้งแต่ตุลา
ค่ะ
มกราคุณมีอะไรมีความสำเร็จในชีวิตแน่นอน
ค่ะ
พิมพ์บอกไว้เลยนะคะในเดือนต่อๆไปมันจะมีการเซอร์ไพรส์แบบนี้อีกไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในเดือนนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข็มทิศชะตาชีวิตเนี่ยนะมันมีอยู่จุดหนึ่งที่บ่งบอกเลยว่าดาวเดินไปยังไงก็แล้วแต่แต่เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนคุณเปลี่ยนจงเปลี่ยนอย่าฝืนแรงลมจงฟังเสียงลมจงทำตัวให้ตามลมเมื่อลมเปลี่ยนทิศ
ค่ะ
คุณจะได้เจอคนคนหนึ่งซึ่งคุณเองก็รู้จักดี พิมพ์บอกเลยว่าคนคนนั้นน่ะคือคุณคนใหม่ในปี 2564 ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าคนสนใจราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ 990 บาทบวกค่าขนส่ง60 บาทเป็น 1,050 บาทใช่ค่ะ
ค่าส่งเป็น 1,050 บาท เท่ากับว่า990 บาทค่าส่ง60
ค่ะ
บาททั่วประเทศ
ค่ะ
นะคะกี่วันได้คะถ้าเกิดว่าสนใจเลยจะสั่งจองเลยเนี่ยเราได้เลยไหมคะ
ประมาณ 20-25 วัน
20-25 วันเพราะอะไรเพราะไม่ถึงต้องใช้เวลาเพราะว่าเราต้องเอาวันเดือนปีเกิดของคุณเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาคำนวณแบบละเอียดให้คุณเพื่อตัวคุณโดยตรงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ทำไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เวลานิดนึงประมาณ3สัปดาห์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นก็จะได้เล่มนี้ส่งไปให้คุณที่บ้านนะคะเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของคุณในปี
ค่ะ
2564 ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อ้อยฝากนิดนึงค่ะสำหรับคนที่ต้องการจะสุขภาพดีต้องการลดน้ำหนักที่ว่าสลิมมีคือได้รับการตอบรับดีมากๆตอนนี้อ้อยจัดโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดีท็อกซ์อย่างเดียวสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักและบล็อกป้องกันไขมันป้องกันแป้งแล้วก็ชุดที่3สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเป็นพิเศษขี้เกียจออกกำลังกายแล้วก็
ค่ะ
อ้วนมานานมากเริ่มมีผลกับปัญหาสุขภาพอ้อยมีชุดโปรโมชั่นเด็ดๆ3ชุดนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันใน LINE แอด Slim Me Thailand นะคะอ้อยจะให้รายละเอียดค่ะ
ค่ะ
เราสองคนก็มีอะไรดีๆแบบนี้ส่งให้คุณเรื่อยๆเลย
ค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ